สวัสดีเช้าวันที่ 4 บนรถนี่แหละครับนะ ก็คือผมกำลังข้ามสะพานชายแดน มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับจะเห็นได้เลยว่านี่คือน่านน้ำที่กั้นนั้นนะครับเห็นไหม ใหญ่มากกว้างมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปขอเคลียร์กับตม.สิงคโปร์ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีหลายเหตุการณ์ให้อธิบายมากๆเลย เดี๋ยวไว้เจอกันที่สิงคโปร์เลยแล้วกันนะครับผม How much abang? How much? 30? 30 ringgit.
Or $10. ringgit or $10.
Alright, terima kasih. Terima kasih. มาถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่คนขับรถเขานะที่แบบว่ามาส่งเราถึงที่นะ แต่เราก็ให้เขาเก็บเพิ่มแหละตามนั้นแหละถูกแล้ว เพราะว่า มันต้องมีค่าน้ำมันอะไรพวกนี้ด้วยนะ เราเข้าใจเขานะครับ แล้วก็สองคนนี้คู่รักคู่นี้นะครับผมชาวอังกฤษ ก็ช่วยแนะนำผมว่าให้มาลงที่บุญเลเซ็นเตอร์นะครับแทน เพราะว่า ตอนแรกผมจองผิดเองนะครับผมโง่เองนะครับ นั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมขอไปงงๆแถวนี้ก่อนนะ <laughs> ก็โบกมือ 2 คนนั้นแล้วนะครับผมหนึ่งคู่รักนะครับ เพื่อแยกจากกันผมจะไปไชน่าทาวน์นะครับ ก็เลยต้องมารอรถบัสที่ตรงนี้นะ ขอบคุณเขามากๆเลยที่ช่วยผมมาจนถึงตรงนี้ได้นะครับนะ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ <laughs>
It's about the same lah.
Oh yeah.
Ah, it's about the same.
Okay, 240. Thank you very much. Thank you very much. ได้เรื่องแล้วนะครับผมต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อไป take รถบัสจากตรงนู้นนะครับผมเพราะว่ามันคนละฝั่งกันนะครับ 240 ก็คือสาย 240 นั่นเองนะครับผมฝนก็ตกอีกเห็นไหม โอ้ย Sorry, sorry. Credit card can pay? Credit card can pay the bus? Yeah, can pay. Oh, Visa can pay? Okay, thank you very much. I want to go to Chinatown 240 and then Lakeside Chinatown. Okay, credit card, Visa can pay? Okay, thank you very much. ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราต้อง take รถบัส 240 นะครับผม เขาบอกว่าบัตรวีซ่าสแกนจ่ายได้นะ ไม่ใช่สแกนจ่ายดิ ติดบัตรได้นะครับผม เฮ้ย ดีนะทำ Visa card มาไม่งั้นล่ะวุ่นวายเลยครับ <laughs> บ้านเมืองเขาก็ไฮเทคนะเห็นไหม มันจะมีบอกเวลารถด้วยนะ ดีเหมือนกันนะครับนะ <laughs> เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยตอนเนี้ย โอเค thank you very much. Terima kasih. มาแล้วครับรถเรา
Bye bye.
โอ้โหคนเยอะมากเลยอ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย Oh my god คนเยอะมากเลยครับ สแกนจ่ายแบบบัตรเลยครับ <laughs> ไปไงต่อวะเนี่ย อ๋อนี่ไง นี่ปะ Lakeside โอ้โหวุ่นวายมากครับทุกคน ทุกคนนี่คืออะไรกันเขาแบบโอ้โหรีบร้อนกันมากเลยครับดูดิ โอ้โห ผมว่าในกรุงเทพนี่เขารีบร้อนกันนะคนสิงคโปร์รีบร้อนกว่านี้อีกครับ ผมต้องทำยังไงวะเนี่ย น่าจะต้องไปถามเขาดูว่าเราจะไปยังไงนะเหมือนจะติดบัตรได้เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โหบ้านนอกเข้ากรุงจริงๆว่ะ ไปยังไงต่อวะ คืออะไรเนี่ยโอ้โห เต็มเลยทุกคน ไปไงต่อวะเนี่ย คือโจทย์ผมตอนนี้ต้องหาทางออกให้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยแล้วผมก็แคปไว้อย่างเดียวครับเห็นไหม <laughs> เออ นี่ปะวะทางออกบีอะ แตะปะวะใช่ไหม เฮ้ยได้เว้ย <laughs> โอ้ย ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนต่อนะน่าจะต้องเดินไปครับ ออกมาได้แล้วครับทุกคนโอ้ <laughs> ฝนตกด้วยครับ น่าจะต้องเดินตรงไปปะใช่ไหม โอ้ฝนก็ตกในแมปมันก็ไม่มีเน็ตครับแต่ว่าผมจำได้มันอยู่ประมาณแถวเนี้ยเนี่ยซึ่งผมต้องเดินไปต่ออีกประมาณ700 เมตรนะจะต้องเดินไปแล้วครับนะโอ้ ผู้คนพลุกพล่านมากทุกคนมันไม่มีความสงบเลย ชีวิตมีแต่การทำงานหรือเปล่าเนี่ย ผู้คนพลุกพล่านมากครับมันดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวาอะไรกันเลยคือผมก็ไม่กล้าถามนะครับว่าต้องไปแบบไหนอะไรต่อนะบางทีก็เกรงใจแบบโอ้โหเขาเดินเร็วกันมากเลยครับดูดิ ระหว่างที่เดินไปผมก็ขอบ่นไปด้วยแล้วกันนะครับนะนี่ดูบ้านเมืองเขา ตอนนี้ฝนตกด้วย ความเป็นมามันเป็นอย่างนี้ครับคือ ทำไมผมถึงมาโผล่ตรงบุญเลได้ใช่ไหม ตอนแรกอะผมจองตั๋วรถไปที่ยะโฮบารูเพื่อที่จะข้ามมายังวูดแลนด์สิงคโปร์นั่นแหละแต่ว่า มันจองผิดผมไม่ได้ดูนะครับว่ามันเป็นยะโฮบารูลาคินนะเดี๋ยวผมขึ้นเอาให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วพอคราวเนี้ย ก็เลยบอกพี่คนขับรถเขาว่า พี่ครับงั้นส่งผมมาตรงนี้เลยก็ได้ไอ้บุญเลอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมาสิงคโปร์เหมือนกันนะแล้วมันก็มีคนมานั่งมาในรถเหมือนกันด้วยก็เลยแบบว่าพี่จะชาร์จผมเท่าไหร่พี่คิดมาเลยนะครับก็เหมือนในคลิปนั่นแหละ30 ริงกิตนะครับผมแล้วผมก็นั่งรถ MRT มานะครับมาลงสถานี Raffles Place แล้วก็ เดี๋ยวผมจะข้ามเดินไปเนี่ยตรงนี้แหละมันห่างจากสถานีประมาณ700 เมตรนะผมเช็คตอนที่ผมมีเน็ตนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณฮ่องกงสตรีทนี่แหละเดี๋ยวถ้า หาเจอแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปใหม่แล้วกันนะครับนะ ผมคิดว่าถนนนี้แหละนะครับ hotel เต็มเลย ฮ่องกงสตรีท Blue เฮ้ยนั่นไง Blue Water Port เธอเตนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> ไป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 แต่ข้ามถนนก่อนนะครับ มันไง ใช่บอกว่าทำไมมันคืออะไรเนี่ย Sassy Club คืออะไรวะเนี่ยฮะ คืออะไรเนี่ย Blue Water Port แล้วทำไมมี <laughs> อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> ผมก็ตกใจหมดเลยทั้งว่าลูกพักอยู่แถว <laughs> ว้าเอ้ย โอเค ตอนนี้ guest เปิดไม่ได้ครับ เหมือนจะต้อง อะไรเนี่ย New arrival please ring doorbell กดแล้วนะครับ มีใครมาไหม หนักก็หนักกระเป๋า โอ้ย มีใครมาไหม มันเปิดไม่ได้อะ โอ้ มาแล้วนี่ไง push โอเค โอเค ได้แล้ว <laughs> Reception level 2 ห้องต้อนรับ ไปเดี๋ยวผมขอไปเช็คอินก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินตรงนู้นกันดีกว่านะครับผมเดินไปเรื่อยๆนะว่ามีอะไรกินหรือเปล่า แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าราคามันจะแพงตามที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่า ตอนนี้ผมจับกล้องมือซ้ายนะครับ เพราะว่า เราเตรียมตัวที่จะไปอินโดนีเซียพรุ่งนี้เนาะซึ่งมือขวาในอิสลามมันเป็นมือที่สะอาดอะไรประมาณนี้นะ เราต้องเคารพก็เลยต้องฝึกเตรียมตัวไว้ให้มันชินนะครับผม <laughs> ผมว่าอาจจะเริ่มต้นที่เซเว่นก่อนเลยว่า มัน ราคาถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับไป โอ้มี Grab Bike มอไซค์ด้วยเป็นคุณลุง เฮ้ย <laughs> โอ้ไม่รู้แม่งรีบไปไหนกันวะขับเถื่อนเหมือนกันนี่หว่าแถวเนี้ยดูดิรถมันก็ติดไม่รู้มันจะรีบไปไหนกันนะครับข้ามแม่งได้ปะ จะข้ามได้เลยปะ มาแล้วครับเซเว่นเรา มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นสกุลเงินสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับผมจะใช้สกุลเงิน SGD นะครับต้องถามเขาว่ามันรับเป็นบัตรวีซ่าหรือเปล่า Sorry, I can pay by Visa card here. I can pay by Visa card here. Can? Okay. Visa card <laughs> ดีแล้วครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้แลกเงินเลย เลย1ดอลลาร์สิงคโปร์1ดอลลาร์ก็1ดอลลาร์25 บาทอุ้ย ทำไมมันถูกจังอ่ะ ผมว่าของถูกกว่ามาเลเซียปะเนี่ย ถ้าเป็นในสปริงเกิลอ่ะ3ดอลลาร์3อุ้ย คืนคำดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะแบบบางอย่างแหละ อันนี้ก็อย่างไมโล 2.90 เท่าไหร่วะ 2.90 โอ้ มีแค่เลที่ถูกอย่างเดียวนะครับ อย่างผมตอนนี้ก็ขาดโปรตีน อันนี้เท่าไหร่อะไก่อกไก่ 3.20 เท่าไหร่วะเป็นนึงนะ 3.20 80 บาทเฮ้ยอันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับแรป 3.20 ก็ 80 บาทเหมือนกัน เออว่ะเดี๋ยว หามันไม่เจอเดี๋ยวว่าอาจจะมาเซเว่นเอานะครับสู้ราคาข้างนอกไม่ไหวนะ <laughs> โอ้อันนี้อะไรเนี่ย ฝูงชน แน่นพรึบ มาครับเดี๋ยวเราจะลองข้ามถนนแบบสิงคโปร์ข้ามทางม้าลาย มันม้าลายยังไงวะมันไม่เห็นมีม้าลายวะ นี่เป็นไงนะดู ตามฝูงชนเข้าไปนะครับ คือคนแน่นเอียดเกือบทุกที่เลยนะครับผม อันนี้คลองบ้านเขานะ ถนนบ้านเรือนเขาแล้วก็เหมือนตรงนู้นนี่นะครับมารีน่าจำได้เลยไอ้ตึก3อะไรแบบเนี้ยเนี่ย <laughs> แต่ว่าผมยังไม่ได้เดินไปนะครับเดี๋ยวจะเดินไปตอนเย็นทีเดียวเนาะตอนนี้ผมก็มาหาอะไรกินก่อนนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมี แบบร้านสตรีทฟู้ดครับมันจะเป็นพวกแบบร้านอาหารรีสอร์ทจริงๆเลยครับซึ่งผมก็รับประกันได้เลยว่ามันแพงแน่นอนหมายถึงว่าแพงสำหรับผมนะครับอาจคนอื่นอาจจะไม่ได้แพงแต่ว่าผม ประหยัดหน่อยนะครับเราต้องไปอินโดต่อนะครับผม <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะเดินมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนถ่ายรูปกันเต็มเลยไหมเห็นไหม ตึกแบบสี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 อาจจะสวยแหละนะครับแต่สำหรับผมก็ <laughs> เฉยๆนะครับ ทางม้าลายที่สิงคโปร์เหมือนจะไม่มีม้าลายนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ม้าลายแล้วเนี่ยอันนี้เราต้องเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> นี่ดูครับ ระหว่างที่เดินไปเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติสิงคโปร์ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะคือสิงคโปร์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยครับมันยังไม่เป็นประเทศนะคือมันเป็นเกาะหนึ่งนะครับที่แบบว่าคนจีนหรือว่าคนมาเลหรือว่าชาวทมิฬเนี่ยจะมาอพยพกันอยู่ที่เกาะนี้เนาะพอคราวนี้สงครามโลกครั้งที่2เข้ามาใช่ไหมครับอังกฤษก็เข้ามาคุมนะครับผมเราข้ามไปเลยนะครับพอคืนเอกราชให้กับสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็กลายเป็นประเทศที่แบบว่าไม่รู้จะไปทิศทางไหนดีเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีเงินมันไม่มีรายได้เข้ามาครับ แป๊บนึงนะผมว่าผมเจอ park ที่ผมจะต้องการจะไปแล้วนี่ ไปเล่าต่อนะครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะพอสิงคโปร์แบบว่าไม่มีทางที่จะไปคราวนี้ก็เลยต้องขอร่วมกับมาเลเซียนะครับผม มาเลเซียก็ให้อยู่นะครับแต่อยู่ได้แค่2ปีก็เริ่มมีแบบว่าปากเสียงระหองระแหงกันเรื่อยๆนะครับผมตามภาษาผัวเมียอะไรกันนี้ และคราวนี้ก็ถูกเตะออกมาครับจนได้นะครับพอเตะออกมาปุ๊บลีกวนยูร้องไห้เลยครับลีกวนยูก็คือ เหมือนนายก ตอนนั้นยังเป็นนายกอยู่นะครับลีกวนยูก็เลยให้คำมั่นสัญญากับประชาชนสิงคโปร์ว่าอีก10ปีจะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่ เป็นมหาอำนาจโลกได้นะครับผมซึ่งก็เขาก็ทำได้จริงๆนะครับคำว่ามหาอำนาจโลกหมายถึงว่าในทางเศรษฐกิจนะครับ สิงคโปร์นี่มี GDP ที่สูงมากๆเลยนะครับผม เป็นประเทศเล็กๆที่แบบโหไม่ธรรมดาจริงๆครับคือเขาทำได้จริงๆนะครับใครอยากไปฟังประวัติแบบ เต็มๆก็ แนะนำให้ ไป search หาดูนะครับผมเจอแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเนาะนี่มาถึงแล้ว park โหขึ้นมา <laughs> โดนเติบอยู่เด้ <laughs> <sighs> ผมก็ไม่ได้หาความรู้อะไรมามากหรอกครับ แต่ว่าผมเห็นใน TikTok ว่ามันจะมีแบบมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับผมแบบเห็นไหมอย่างต้นไม้เห็นไหมนี่ นั่นแหละครับ แล้วก็มันจะมีเหมือนอุโมงค์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอุโมงค์อะไร แต่ผมก็ไปดูด้วยตาเองนะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะครับ พาทุกคนไปเที่ยวกันดีกว่า <laughs> เออว่ะทุกคนสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ยนี่ครับต้นไม้ยักษ์ ใหญ่จริง <laughs> โอ้ โอ้ ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอ่ะ ผมเห็นคุณลุงเขาแก่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่า <laughs> ลองไปคุยกับเขาดู Oh, how are you?
Okay.
You look so strong.
<laughs> Strong.
How old are you?
<laughs> 70.
Wow. Oh, and you walk and oh, you are so strong.
Oh,
Are you originally Singaporean?
yes.
Wow. Oh, you're so strong. <laughs>
Thank you, thank you.
Thank you.
Hey,
Nice to meet you.
you too. Bye.
<laughs> โอ้คุณลุงอายุ 70 แล้วแต่ว่ายังกวาดอยู่เลยอ่ะ ดูดิโอ้ ทุกคนแล้วดูทางเดินมันไม่ใช่ทางตรงนะมันลาดชันนะครับเนี่ยไอผมเดินมาได้สักพักแล้วเนี่ยไอ park เนี่ยคือมันโอ้โห อย่างกับสนามบินหรือเปล่ามันเดินเป็นกิโลเลยเนี่ย <laughs> โอ้คุณลุงแข็งแรงมากเลยครับ ถึงแล้วทุกคน Fort Canning Tunnel มันจะเป็นแบบมุมถ้าถ่ายเสยขึ้นมามันก็จะสวยนะครับเนี่ยให้ดูมุมจากข้างบนลงมาข้างล่างก่อนเนาะ เราดูมวลมหาชนครับ คนเยอะโคตร ไม่เอาดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เยอะเกิน เห็นไหม ไปดีกว่าครับพอละทำมาดูที่นี่แหละ Can I pay by Visa card, please? Alright, here you go. Here.
Yes. Wait up.
Alright, okay.
Thank you.
Thank you. I have to wave it myself? Oh, okay.
Just open little bit.
Yeah, sure.
Like that ah, Marlboro Red.
เราต้องเวฟเอง
Pay by QR code can, right?
อะไรวะเนี่ย เซเว่นที่สิงคโปร์เราต้องเวฟเองจริงเหรอวะหรือว่ามันเป็นที่สาขาวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ มาไหนๆกันไหนๆเวฟเองเลยครับอ่ะ ฉีกปึ๊บ ชุบ โอเค มา เวฟเองกินเองเวฟเองนะครับผม ร้อนไหมร้อนอยู่ Alright, thank you, brother. เฮ้ยอย่าบอกเพิ่งรู้เนี่ยว่า เซเว่นที่สิงคโปร์ต้องเวฟเองเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ยใหม่มากเลยอะ หรือว่ามันเป็นที่สาขาวะ ผมว่าก็ไม่นะเอ๊ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมเลยนะครับ สุดท้ายก็ต้องจบที่มื้อเซเว่นนะครับ เพราะว่ารู้ไหมว่ามื้อนี้เท่าไหร่ 130 กว่าบาทนะครับสองอย่างนี้ นั่นคือถูกสุดที่ผมจะหาได้แล้วนะครับผม และก็ไม่อิ่มด้วยสำหรับผมอะ <laughs> โอ้โห สุดท้ายก็ต้องจบมื้อนี้ด้วยเซเว่นนะครับผม อย่างที่บอกไปไม่ไหวจริงๆ ราคาสู้ไม่ได้เลย อาหารมื้อละ 200 อย่างนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ คือผมไม่รู้จะหาจากที่ไหนแล้ว เพราะว่าผมพักอยู่ไชน่าทาวน์ซึ่งไชน่าทาวน์มันก็ขึ้นชื่อเรื่องความแพงอยู่แล้วเนาะนั่นแหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะครับผมจะพาไปดูอะไรนะสิงโตพ่นน้ำปะเออนั่นแหละเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะครับผม ตอนนี้ขอนั่งพับโอนิกิริก่อนนะครับ <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่าตอนเย็นแม่งต่างตอนเช้าอย่างสิ้นเชิงเลยวะดูดิ คือชีวิตคนเขาดูแบบมีชีวิตชีวากันนะเห็นไหม ออกมาออกกำลังกายเดินแบบ slow life กันนะคือถ้าเทียบกับตอนเช้าคือแบบแทบจะวิ่งชนกันอยู่แล้วอะ จนผมแบบว่าอัดคลิปไม่ได้อะขนาดนั้นเลยอะ <laughs> เขาเดินเร็วกันมากเลยนะตอนเช้าแล้วดูตอนนี้ดิเห็นไหม ก็มีแบบว่าออกมาเดทกันเห็นไหมครับนั่งเดทนั่งดีดกีตาร์เอาหมามาเดินเล่นเห็นไหมครับ slow life กันแล้วเห็นไหม เฮ้ยว่ะ แปลกดีเหมือนกันว่ะ <laughs> ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอะเฮ้ยทุกคนผมเจอสิ่งที่น่าสนใจว่ะ กดน้ำส้ม 3 ดอลลาร์นะครับผม มี ShopeePay ให้จ่ายด้วย เดี๋ยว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 เฮ้ย no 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 กดผิด โอเค ตั้งสติได้แล้ว <laughs> มาดูกันครับTap to select your juice with ice ฉันต้องการน้ำแข็ง so แล้วคืออะไรอ่ะ ก็กดแล้วนี่ไง แล้วมันต้องทำยังไงต่อ Shopee Pay กันเหรอ Please scan the QR code โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผมลืมไปว่ะว่าผมไม่มีเน็ตนะครับ น่าจะต้องใช้บัตรแทนนะวีซ่าอยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ ติ๊บไปเลยเหรอ 3 ดอลลาร์ What เอ้า เฮ้ย มันกำลัง นี่ ได้แล้ว มีคนรออยู่ข้างหลังเรานะ แล้วไงต่อ อ๋อ นี่ไง นี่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 36%โอ้โห แค่ติดบัตรไปครั้งเดียวนะ มันตัดให้เลย มาแล้วครับ complete รู้ไหมว่าแก้วเท่าไหร่ แก้วละ 80 บาทนะครับผม Your straw here. Wait, what? อ๋อ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ แก้วละ 80 บาทมาแล้วนะครับผม ไม่เป็นไร ถือว่าคิดซะว่ามันเป็นค่าครองชีพที่แบบคูณ 2 ของประเทศไทยครับ จากไทยคืออะอย่างมากแก้วละ 40 บาทนะ มันก็อันนี้คูณ 2 เข้าไปก็คือ 80 บาทนะครับนะแล้วดูแก้วเล็กมากเลย ทุกคนนะผมว่าผมเดินมาเจอนะครับ มวลฝูงชนแบบนี้ไม่มีผิดแน่นอนนะนั่นไงจริงด้วยครับทุกคนไปเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดู เห็นไหมครับ ไม่รู้แหละไม่ยอมมาจะเอาให้ได้ <laughs> พอแล้วผมว่าผมพอแล้วเดี๋ยวผมไปที่อื่นดีกว่าวะไม่ไหววะ <laughs> พอแล้วนะทุกคนไม่เอาแล้วไม่ถ่ายแล้วกับไอ้สิงโตอะไรเนี่ย <laughs> หามาดูก็พอแล้วครับ โอ้ยมันดูมุมยากมากเลยแล้วกล้องมันเป็นกล้อง action cam ตัวเล็กมันมองไม่ออกครับว่าน้ำมันตกใส่ปากหรือเปล่าหรือมันตกใส่ตาแล้วตกใส่หัวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะ move ไปยัง Garden Bay แล้วนะผมที่ว่ามันเป็นแบบต้นไม้แบบเอเลี่ยนอ่ะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับถ้าใครหลายคนที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้รถใช้ Grab นั่งไปนู่นไปนั่นไปนี่คือผมมองว่าการเดินนะครับมันได้ slow life แล้วมันได้เห็นแบบว่าวิถีชีวิตผู้คนได้มันได้เห็นมากกว่าที่แบบเรานั่งรถ ในแอร์เย็นนะครับเข้าใจไหม <laughs> ซึ่งผมก็ชอบเดินอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงเห็นไหมมันก็ได้เห็นแบบเห็นทุกอย่างเลยอ่ะมันก็ดีอะครับนะแล้วแต่คนนะครับเนาะว่าใครชอบอะไรแบบไหนตอนนี้ผมเดินมาถึงสวนที่ว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆครับนะดูบรรยากาศสวนเขา เอาจริงๆนะคุณภาพชีวิตของคนสิงคโปร์เนี่ย ผมมองว่าดีมากเลยนะแบบทำงานก็คือทำงานรีบก็คือรีบแต่พอเลิกงานออกมาสิ่งที่สิงคโปร์เขาตอบแทนผู้คนของเขาคือแบบเห็นไหมสวัสดิการชีวิตที่แบบดีๆแบบนี้ครับเห็นไหม ค่าหัว GDP ต่อคนของสิงคโปร์เขาก็แบบสูงมากเลยนะประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเทียบกับประเทศที่ผมแบบมาอย่างเนี้ยคือประเทศไทยเนาะมันแค่แบบ 10,000 บาท 20,000 บาทอย่างเนี้ยบางคนก็ได้ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับสวัสดิการอะไรก็แบบ แย่นะครับแต่ผมก็อันนี้ผมพูดในฐานะท่องเที่ยวและเป็นประชาชนของประเทศไทยนะครับนะไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะตำหนิประเทศไทยนะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูต้นไม้ที่มันเป็นแบบเอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยนอะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเดินมาถูกทางเลยไหม <laughs> นี่แหละครับต้นไม้ Super Tree Grove OCBC Skyway นะครับนี่แหละนี่แหละไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับ ว้าวทุกคน เห็นไหมครับ โอ้ โหมันใหญ่มันเอ้ยมันว้าวกับสำหรับผมมากเลยว่ะ เห็นไหมครับ เออว่ะทุกคนว้าวมากเลยอ่ะดูดิ เหมือนอยู่ในโลกอวตารนะครับเข้าใจไหมเหมือนในหนังอวตารอะไรเงี้ย เออว่ะแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยหมี นิทรรศการโชว์หมีเหรอโชว์ศิลปะปะ art อะไรเงี้ย เต็มเลย <laughs> PDPA เต็มเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากไปสาดส่องเยอะนะครับผมแต่สาดไปแล้วนะ <laughs> คนเยอะมากครับทุกคนคือมันเป็นสวนนะครับบางคนเขาก็มานั่งปิกนิกมันไม่ได้มีค่าเข้านะครับไอ้สวนเนี้ยทุกคนสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมหันกล้องเข้าหาตัวเองดีกว่า PDPA ฉ่ำเลย <laughs> โอ้ทุกคนมี feel แบบมึงโบด้วยครับดูดิ โอ้ยไม่ธรรมดานะไอ้สวนเนี้ย จากไหนวะเสียงอะไรวะ <laughs> ก็ถ้าจบจากสวน Garden Bay เดี๋ยวผมจะไปต่อด้วย Chinatown นะครับ เป็นที่สุดท้ายของ EP นี้เนาะส่วน EP หน้า <laughs> ส่วน EP หน้าจะเป็นของอะไรก็อยากให้ติดตามแน่นอนครับทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นของอินโดนะครับผมนั่นแหละ spoil ไปเลยมันเป็นของอินโดนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าจะมีปัญหาอะไรไหมจะติดตมอะไรไหมนะครับไว้เจอกันที่ไชน่าทาวน์เลยแล้วกันนะครับผมโหทุกคนระหว่างทางที่เดินกลับพอมีแสงไฟเห็นไหมเขาเปิดไฟก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นดูดิ ว้าว คล้ายๆแบบ feel อวตารอะไรอย่างงี้ปะ เออ สวยเนี่ย <laughs> มาถึงแล้วนะครับ Street Food Chinatown ของสิงคโปร์ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะที่ผมเดินมา ก็ถ้าคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ผมก็คงจะจบที่ 7-Eleven เหมือนเดิมครับ แค่อยากพาทุกคนมาชมบรรยากาศสตรีทฟู้ดของสิงคโปร์นั่นเองนะครับ ข้างๆมันจะเป็นวัดฮินดูด้วยนะ โอ้ คนอินเดียเต็มเลยครับ เมื่อกี้ข้างๆนี้ก็มีมัสยิดด้วยนะครับ <laughs> เออวัฒนธรรมที่นี่หลากหลายเหมือนกันนะครับ คนสิงคโปร์เนาะมันมีทั้งคนมาเลคนจีน แล้วก็คนชาวทมิฬนะครับ อินเดียอพยพมาที่นี่เนาะเดี๋ยวลองหาดูหาอะไรกินนะครับผมถ้ามัน ราคาแรงมากก็ไม่สู้นะครับ ผมไม่ไหวจริงๆว่ะถ้าแบบมื้อละ200 300เนี่ยมัน โหแล้วมี3มื้อคือผมต้องกินเท่าไหร่อ่ะ600-700แบบนี้เหรอมันก็ไม่ใช่อะครับ <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวหาดูก่อนว่ามีอะไรกินไหม นี่
Hello, Chinese cuisine 中餐中餐水饺炒菜。
ซอยนี้ก็มีนะครับ ซอยนี้ก็มีเดี๋ยวผมเดินตรงไปก่อนนะครับ หันกล้องเยอะมากก็ไม่ได้ PDPA พี่ <laughs> ต้องหันเข้าหาตัวเองนะผมอยากโชว์บรรยากาศเหมือนกันมันเบลอมันก็คือมันเบลอไปหมดเลยอ่ะมันเบลอไปครึ่งแถบเลยอ่ะมันก็อ่ะไหนดูก็ดูครับไม่เป็นไร มันก็มีเยอะอยู่แหละแต่ว่าผมสู้ราคาไม่ไหวจริงๆว่ะดูดิมันแบบ ราคารุนแรงมากเลยอ่ะ <laughs> 8.8 ดอลลาร์เนี้ย 13.8 สิงคโปร์ดอลลาร์ครับก็ประมาณ400 บาท หาร้านข้าวถูกๆก็ไม่มีมั้งเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวนกลับไปซอยที่ว่าให้ดูครับมันมีอีกซอยหนึ่งเนาะไม่รู้ว่ามีร้านอาหารถูกๆหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีหรอกตอนนี้ผมก็หิวข้าวแล้วด้วย เริ่มโมหิวแล้ว <laughs> มาถึงซอยนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคาคร่าวๆแล้วกันนะ สุ่มๆร้านเลยอะเนี่ยให้ดู ราคาเท่าไหร่อะ อย่างถูกๆสุดก็ 15.8 14.8 ก็เป็นแค่พวกขนมขบเคี้ยวตาข้าวก็เนี่ย 15.8 16.8 22 19 โอ้โห คือมัน 15 ขึ้นหมดเลยนะครับ รู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ประมาณเกือบ 400 บาทไทยนะครับ <laughs> มันไม่ไหวจริงๆว่ะผมว่า จบที่ข้าวเซเว่นครับผม ผมสู้ราคาที่นั่นไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็คิดถึงอาหารไทยด้วยนะครับ ดูดิ เป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวแล้วก็มาม่าต้มยำนะครับผม แล้วก็คิดถึงราคาอาหารไทยด้วยนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> นั่นแหละครับน้องก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับสำหรับของสิงคโปร์ มันเป็นเมืองที่แบบพัฒนาแล้วเนาะก็เข้าใจได้นะครับ ส่วน EP หน้าก็อยากให้ทุกคนติดตามเราดูนะครับผมเป็นของบาตัมอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปจบไปแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ